โอเคค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ เรารู้วิธีการปฏิบัติงานของผู้นำเที่ยวชุมชนแล้วนะคะ เรามาดูว่าการให้ข้อมูลสำหรับการทำกิจกรรมแก่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เราต้องให้ข้อมูลในเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็กล่าวต้อนรับนะคะ แนะนำตัวนะคะ แนะนำทีมงาน แนะนำชื่อของแต่ละคน หากเป็นชื่อเล่นได้จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการจดจำของนักท่องเที่ยว แล้วก็เน้นย้ำเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ของการท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ ให้มีความชัดเจน เพราะว่าพื้นที่แต่ละชุมชนอาจจะมีข้อปฏิบัติที่แตกต่างกัน ในเรื่องของการแนะนำการปฏิบัติตนขณะที่อยู่ในชุมชนในแต่ละที่ในแต่ละจุดนะคะ บางจุดอาจจะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะต้องการความเงียบสงบนิดนึงนะคะ ก็อาจจะแนะนำหรือว่าบอกในเรื่องของการไม่ส่งเสียงดังนะคะ หรือข้อปฏิบัติต่างๆนะคะ รวมไปถึงการให้ความรู้ต่างๆ แก่นักท่องเที่ยวของแต่ละสถานที่ของแต่ละกิจกรรม รวมทั้งในเรื่องของการให้สัญลักษณ์นะคะ แก่นักท่องเที่ยว ในบางครั้งเวลาเราเดินทางไปนะคะ อาจจะเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆบ้าง กลุ่มเราอาจจะมีสัญลักษณ์ ก็อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าในชุมชน อย่างเช่นหมวกสานนะคะ หรือว่าร่มเป็นต้น อย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบของการท่องเที่ยวชุมชนในแต่ละพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปแบบการท่องเที่ยวชุมชนมันก็จะมีรูปแบบที่ขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจกรรม ลักษณะภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่นั้นๆนะคะ วิถีชีวิตของชุมชนนั้นๆ เพราะฉะนั้นก็จะนำเสนอรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนกัน ถ้าอยู่ริมคลองหรือว่าพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำลำธารน้ำตกอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของกิจกรรมการพายเรือคายักนะคะ ถ้าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรทำนาอะไรเงี้ยก็อาจจะนำเสนอรูปแบบของกระบวนการทำนาการท่องเที่ยวในชุมชนในเรื่องของการทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำนาเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบหรือว่าหลักการปฏิบัติตัวของผู้นำเที่ยวชุมชนนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นเปรียบเสมือนทูตสันถวไมตรีที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนชุมชนของเราได้รับข้อมูลของการท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่น่าประทับใจที่ดีกลับไป แล้วก็มันมีผลสำคัญที่จะทำให้เขาย้อนกลับมาเยือนเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ